อ่ะมาเก็บตกหลังเกมนัดประเดิมสนามของ Barcelona นะครับในการบุกไปเยือนมายอร์กาก็สามแต้มนะครับหวานเจี๊ยบนะครับยิงสามลูก ลูกแรกจาก Raphinha นะครับนาทีที่เจ็ดเฟรานยิงอีกนาทีที่ยี่สิบสามและก็ปิดท้ายด้วย Lamine Yamal นาทีที่เก้าสิบบวกสี่เจ้าบ้านเหลือเก้าคนตั้งแต่พักครึ่งเกมไหลเป็นน้ำเลยครับแต่ประเด็นมีให้พูดถึงเพียบเลยนะครับและก่อนอื่นก็ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้มาช้าหน่อยเนื่องจากดูบอลปุ๊บก็หลับยาวเลยนะครับอ่ะมาประเด็นเนี่ยมีให้พูดถึงตั้งแต่ลูกแรกเลยนะครับก่อนที่จะเปิดให้ Raphinha โหม่งเนี่ยจังหวะก่อนหน้านั้นเป็น Lamine Yamal เนาะแล้วคนก็บอกว่าเอ้ยจังหวะยามาลเนี่ยมันออกไปแล้วผมไปดูใน X ในโพสต์ต่างชาตินะเขาโพสต์กันมีบางส่วนนะครับซึ่งดูโปรไฟล์ปุ๊บก็เออรู้เลยแฟนบอลทีมไหน <laughs> เออนั่นแหละก็ไม่เป็นไรแต่เท่าที่ดูเนี่ยไม่ออกนะผมว่าอืมก็ชัดเจนนะไม่ออกจริงๆมันต้องออกทั้งลูกอ่ะมิลเดียวที่ยังโดนเส้นขาวอยู่ก็ถือว่าไม่ออกนะครับอืมซึ่งลูกนี้ก็ไม่ออกจังหวะนี้ก็ผ่านไปนะครับเฮ้ยแต่ลูกสองเนี่ยทำไมไม่หยุดวะคนเขาเจ็บหัวอยู่เนี่ยเออเจ็บหัวเนี่ยต้องหยุดนะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะจังหวะบาดเจ็บที่หัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบจริงจังต้องแบบระวังเป็นพิเศษเนาะเพราะมันเป็นจุดแบบอันตรายนะครับซึ่งกัปตันของมายอร์ก้าก็ล้มลงไปนอนกับพื้นนะครับเนื่องจากไปโหม่งสกัดลูกยิงของยาเมานะครับซึ่งก็ยิงแรงนะก็มึนเลยนะครับลงไปนอนกับพื้นแต่กรรมการไม่เป่าไงผมทำไงได้ผมก็ต้องเล่นต่อเนาะด้วยจังหวะของเกมมันกรรมการให้เราเล่นเราก็ต้องเล่นนะครับเล่นต่อปุ๊บสุดท้ายจบที่ Ferran Torres ซัดไกลเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ จุดนี้เนี่ยผมไม่โทษนักเตะเลยนะก็คือแบบเออกรรมการไม่เป่าก็ต้องเล่นต่อนะครับแต่ฝั่งมายอร์ก้าดันหยุดเล่นไงจุดนี้ถ้าผมเป็นโค้ชมายอร์ก้านะผมจะไม่บ่นฝั่งตรงข้ามนะแต่ผมจะบ่นฝั่งตัวเองว่าเฮ้ยหยุดเล่นทำไมเล่นไปก่อนเตะบอลออกอะไรเนี่ยค่อยมาประท้วงกรรมการนะครับหรือไม่ก็รอเช็ค VAR อีกทีนะครับแต่จังหวะเนี่ยกรรมการไม่เป่าเองต้องเล่นไปก่อนนะครับผมบ่นมาตลอดนะเวลาทีมที่แบบสมมุติว่าเออเราเป็นฝ่ายรับเนาะแล้วแบบเกมรุกของคู่ต่อสู้เนี่ยล้ำนิดๆแต่พวกมันแทงมาแล้วแล้วหลุดไปแล้วเราดันไม่วิ่งตามจะชูแขนกรรมการกรรมการอะไรเงี้ยแล้วไม่เล่นต่อผมบ่นตลอดนะว่ามึงเล่นไปก่อนมึงวิ่งไล่มันเคลียร์บอลออกแล้วค่อยมาประท้วงกรรมการหรือถ้าเกิดไล่ไม่ทันเนี่ยอย่างน้อยมี VAR เดี๋ยวเขาเรียกเช็คอีกทีนะครับแต่จังหวะเนี้ยเล่นไปก่อนเนาะประมาณนั้นนะครับส่วนตัวผมคิดงั้นนะและจังหวะนี้ก็เป็นดุลพินิจของกรรมการนะครับกรรมการบางคนก็อาจจะเป่าหยุดเลยก็ได้นะซึ่งก็ได้ไม่มีปัญหานะครับหรือบางคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยมันเป็นจังหวะบอลโดนคนนะครับมึนแหละแต่อาจจะยังไหวอยู่ <laughs> คิดงั้นนะและ Barca ได้เปรียบอยู่ก็เล่นต่อนะครับเพราะว่าไม่ใช่นักเตะ Barca ไปปะทะเขาไงหัวไปชนกันหรือศอกไปสับหัวเขาอะไรเงี้ยก็นี่คือเป่าหยุดได้เลยใช่ไหมก็กรรมการไม่เป่าผมก็ต้องเล่นต่อง่ายๆประมาณนั้นเนาะสถานการณ์ตอนนี้เจ้าบ้านคือเสียเปรียบสุดๆนะครับแต่มันยังไม่สุดครับเพราะนักเตะสองคนของพวกเขาดันถูกใบแดงไปเป็นทหารซะงั้นนะครับ สองแดงในหกนาทีนะครับใบแดงแรกเป็น Manu Morlanes ที่ได้ไปเป็นเหลืองสองนะครับได้เหลืองมาแล้วแหละจากการประท้วงกรรมการลูก สองศูนย์ นี่แหละหลังจากนั้นก็ไปหวดยาเมาโดนใบเหลืองสองซึ่งก็ออกสนามไปในนาทีที่สามสิบสามนะครับหลังจากนั้นไม่นานครับใบแดงสองก็มานะครับจากมูริกี้หน้าเป้าของพวกเขานะครับไปโดนแดงหลังยกเท้ายันหน้า โกของเรานะครับ Joan Garcia กรรมการตอนแรกให้เหลืองนะแต่เช็ค VAR ดูอีกทีโอ้โหเปลี่ยนเป็นแดงโดยตรงเลยครับถ้าจังหวะนี้ใครบอกว่าเอ้ยเหลืองก็พอเนี่ยลองไหม <laughs> มูริกี้เนี่ยสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนตีนอย่างใหญ่นะครับใหญ่กว่าเท้าเราแบบสองเท่าแล้วโดนประทับที่หน้าเนี่ย ตรงแถวแถวปลายคางด้วยโอ้โหลองดูถ้าไม่หลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรบอกกรรมการให้เปลี่ยนเป็นใบเหลืองให้ นะลองดูแล้วหน้า Joan Garcia เนี่ยหลังจากจบเกมนะไปให้สัมภาษณ์เนี่ยหน้าตึงเลยนะครับเป็นรอย <laughs> ไม่ต้องฉีดโบท็อกแล้วโอ้โหคนก็เดือดนะอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่โซนมัวในคืนนั้นเนี่ยสามสิบสององศาบวกเสียงโห่เสียงด่าในสนามยิ่งเพิ่มไฟในเกมนี้ให้ร้อนระอุเข้าไปอีกนะครับแต่ทางฝั่ง Barca ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อพวกเขาเนาะเพราะว่าเกมนี้เจ้าบ้านเหลือเก้าคนตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกอะ่ะแล้วนำเขา สองศูนย์ อีกนะครับแต่จะว่าง่ายก็ง่ายนะแต่จะว่ายากก็ยากเหมือนกันเพราะว่าเจ้าบ้านเวลาเหลือเก้าคนก็จะถอยลงเนาะเฮ้ยพวกมึงถอยเว้ยมันอยู่ที่หน้าโกไม่ต้องบุกมาแล้ว feel นี้นะครับ Barca ก็เจาะยากเนาะและด้วยสถานการณ์แบบนี้เจ้าบ้านเหลือเก้าคนหลายคนก็บอกว่าเอ้ย Barca ถล่มยับแน่ในครึ่งหลังแต่กลับไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะครึ่งหลังเนี่ย Barca ยิงเพิ่มแค่ลูกเดียวเองนะครับจาก Lamine Yamal ในนาทีเก้าสิบบวกสี่ก็คือเกมจะจบแล้วอะจะยิงไม่ยิงก็ได้แต่ยิงอะดีแล้วนะครับยิงสวยด้วยและก่อนยิงเนี่ยมีไปเดือดกับเขาก่อนนะครับคือบอลเนี่ยมันไปอยู่ฝั่งโน้นเนาะเขาก็บังบอลยามาลก็วิ่งไปเหมือนจะแย่งบอลแต่เหมือนขี้เกียจแย่งอ่ะแล้วก็ไปผลักเขาเลยเขาก็ลุกขึ้นมาจะเอาเรื่องยามาลก็ไม่กลัวที่ไหนก็มาสิอยากปะทะอีกพอดีอะไรเงี้ยสุดท้ายยามาลแบบเหมือนแบบมีแรงผลักดันนะครับหลังจากนั้นก็ลากล็อกบอลแล้วก็ยิงเข้าไปจบเกมก็ยิงสวยแหละแต่จังหวะไปผลักเขาก็ไม่ควรนะครับไม่น่ารักแล้วก็จังหวะ Raphinha ลืมพูดถึงนะครับไปเข้าบอลโอ้โหอันตรายมากนะครับคือจังหวะนี้ถ้าเกิดกรรมการให้ใบแดงผมก็ไม่ว่านะแต่โชคดีนะกรรมการแบบอืมถ้าขยับองศาอีกนิดนึงนะเสียบเขาโดนนะมึงเอาใบแดงไปเลยแต่นี่ก็คือโดนแหละแต่กรรมการแบบ อีกนิดเดียวมึงโดนแน่อันเนี้ยเอาเหลืองไปก่อนโชคดีจริงๆจังหวะนี้ก็ทำให้เดือดเนาะคุณเด้ก็แบบเฮ้ยอะไรใครมีอะไรกับเพื่อนผมฮะเดี๋ยวเจอพลังแห่งคุมหลีนะเว้ยคุณเด้ก็หายเหม่อเลยเนาะคือเดิมทีเนี่ยพี่เกคุณได้ลงเป็นตัวจริงนะอาจจะมาสายหรือเปล่าตอนซ้อมอ่ะก็เลยโดน drop เป็นตัวสำรองอ่ะโดยรวมนะครับเกมนี้เนี่ยพระเอกก็เป็น Lamine Yamal นะได้ เอ็ม วี พี ไปทั้งยิงทั้งจ่ายก็สมควรแล้วนะครับและเป็นคนที่ลากเลื้อยจนฝั่งซ้ายของมายอร์กาเนี่ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับ Raphinha เป็นคนโขกนำแล้วก็เล่นใจถึงเล่นแสบๆคันๆต่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยตลอด สี่สิบห้า นาทีแรกแต่ก็มีช็อตที่เข้าโฉงฉางจนเออแดงก็ได้นะครับโชคดีที่เหลืองแล้วก็ Ferran Torres ยิงคมๆเนาะแบบไม่ถามชาวบ้านชาวช่องเขาเลยกะจะยิงก็ยิงเลยอ่ะ จนฝั่งตัวเองก็งงเหมือนกันว่ามึงยิงได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> Joan Garcia เดบิวต์ La Liga และโดนบาทาประทาบหน้าไปก็จำเนาะจำเลย <laughs> เป็นที่ระลึกเลยนะครับแต่โดยรวมเขานิ่งนะใช้เท้าดีคุมพื้นที่ได้ยอดเยี่ยมสุดท้ายครับ Marcus Rashford ลงนาทีที่หกสิบเก้านะครับซึ่งเป็นการลงมาที่ยังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะครับเนื่องจากความเร็วของเขาเป็นอาวุธเนาะทีเด็ดเลยแต่เกมนี้เจ้าบ้านเหลือเก้าคนแล้วลงไปรับหน้าโกตัวเองมันเลยไม่มีพื้นที่ให้แรดฟอร์ดได้กระชากลากเลื้อยใช้ความเร็วอันเป็นพิษสงของเขานะครับ <laughs> ก็เลยไปไม่เป็นมีทำชิ่งสวยๆให้ลูกนึงอ่ะแทงอ่ะแต่หลังจากนั้นอะไรก็ไม่รู้นะครับมันคืออะไร <laughs> วิ่งเลยบอลลืมบอลเฉยเลย <laughs> แล้วมีแบบเอ้ยจะมีเรื่องกับเขาด้วยโอ้เอาว่ะคอนเทนต์จริงๆแค่ลงแค่นี้เองนะนี่มันแรดฟอร์ดตัวจริงแน่ๆนะครับไม่ได้ของปลอมย้อมแมวมาแน่นอนนะครับได้ของจริง <laughs> โอ้ยบางครั้งก็เป็นตัวปลอมก็ได้ไม่ว่านะรอดูนะครับยังไม่ได้เห็นอะไรมากเกมนี้ถือว่าให้คะแนนไปในจุดที่แบบกลางๆค่อนข้างอีกนิดนึงจะไปฝั่งคอนเทนต์ละ รอดูเกมอื่นนะครับนี่เพิ่งเกมแรกให้โอกาสเขาหน่อยให้เกมที่แบบเจอคู่ต่อสู้ที่แบบเปิดหน้าแรกกันนะแล้วแรดฟอร์ดได้ใช้ความเร็วกระชากไปอืมอันนี้บันเทิงและจากชัยชนะในเกมนี้ก็ทำให้ Barca ทะยานขึ้นเป็นจ่าฝูงนะครับประตูได้เสียมากกว่าเขาแต่ Hansi Flick กลับมองว่าเอ้ยชนะแค่ สามศูนย์ นี่มันไม่พอเออผมเนี่ยไม่ชอบเกมนี้เลยนะหลังนำ สองศูนย์ เนี่ยคู่แข่งโดนไล่ออกด้วยเราเล่นกันแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เองซึ่งยอมไม่ได้เราต้องคุยกันเอาแล้วมีเรื่องให้ต้องคุยแล้วพวกเองตายแน่โดนซ้อมเช้ายันเย็นแน่ๆแรดฟอร์ดบอกเฮ้ยชนะตั้ง สามศูนย์ นี่โค้ชไม่พอใจเหรออยู่แถวบ้านผมนี่ฉลองกันแล้วนะ แต่ถ้าเกิดมองในมุมของ Hansi Flick ก็จริงของเขานะเพราะว่าหลังจากเจ้าบ้านเหลือเก้าคนเนี่ยโอ้โหมันควรจะยิงได้เยอะกว่านี้ใช่ไหมตอนแรกผมคิดเลยโอ้โห ยิงเยอะๆแล้วขึ้นจ่าฝูงข่มขวัญเพื่อนรักหน่อยแต่ที่ไหนได้นะครับครึ่งหลังยิงเพิ่มมาแค่ลูกเดียวเองก็นั่นแหละรอดู Hansi Flick จะคุยยังไงนะครับให้เกมหน้ามันกลับมาถล่มทลายประมาณนั้นนะแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน